อัปเดตข่าวสั้น playstation ห้า ล้นตลาดในไทยกับการลงพื้นที่เมื่อวานนี้วันที่ เก้า เมษายนมาฝากเพื่อนๆกันหน่อยนะครับ ก็เรียกว่าเดือนเมษายนกับช่วงเทศกาลสงกรานต์กับเครื่อง playstation ห้า ในประเทศไทยมันก็ร้อนระอุเข้ากับช่วงเทศกาลนี้เลยทีเดียวนะครับ โดยตัวสินค้าเครื่อง playstation ห้า ที่เป็นแบบเครื่องเดียวๆนะครับ กับการซื้อด้วยช่องทางออนไลน์ของ Sony Store นะครับ ที่เมื่อวานนี้ก็คือวันที่ เก้า นั้น มันก็ได้หมดสต็อกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ได้เปิดจองให้ซื้อกันมาอย่างยาวนานเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทำให้เกมเมอร์ทั่วไทยนั้นก็เข้าซื้อได้อย่างเท่าเทียมกัน มากที่สุดก็ว่าได้กับช่องทางนี้ แต่สำหรับตัวชุดพ่วงทีวีนั้น มันก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังคงแข็งแกร่งกับชุดแพ็กเกจตัวนี้ ส่วนทางร้านค้าวิดีโอเกมอื่นๆล่ะครับ เขาจะมีการปรับตัวยังไงกันบ้างกับในกทม เมื่อตัวสินค้าเครื่อง playstation ห้า ล้นตลาดออกมา หลายๆร้านก็มีการตอบรับกับการล้นตลาดของเครื่อง playstation ห้า ประเทศไทย ในบ้านเราเกือบจะทั่วกรุงเทพก็ว่าได้นะครับ เรียกว่าก็มีตัวราคาขายที่เท่ากับราคาศูนย์เลยทีเดียว หรือร้านไหนที่เป็นตัวแทนก็มีของให้ซื้อแบบ Walk-in ได้เหมือนกัน ก็เรียกว่าตัวโอกาสในการเข้าซื้อเครื่อง playstation ห้า ในราคาศูนย์นั้น มันก็เปิดกว้างตั้งแต่ทาง Sony Store เปิดให้ซื้อได้แบบ Walk-in ในตอนที่ผมได้ไปทำคลิปเปิดตัวร้านโฉมใหม่ที่ Sony Store ที่สาขาสยามพารากอนเมื่อประมาณช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับ ซึ่งในช่วงเวลานั้นมันก็สามารถซื้อได้แบบง่ายๆมากแล้ว แต่เมื่อตัวเหตุการณ์นี้จบลงเหล่าตัวแทนต่างๆในประเทศไทย ก็ได้เริ่มมีการเปิดรับจองซื้อ playstation ห้า ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนกันเลยทีเดียวนะครับ จนมาล่าสุดทาง Sony Store ออนไลน์ก็ได้ทำการเปิดการซื้อแบบออนไลน์ ในช่วงประมาณเย็นวันศุกร์ จนตัวเครื่อง playstation ห้า นั้นมีออกมาแบบไม่ยั้ง ข้ามเลยวันจนมาถึงวันเสาร์ มันก็น่าจะทำให้เหล่าพ่อค้า resale ก็ต้องสะดุ้งบ้างเหมือนกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่จับจับจ้องจ้องอยู่ว่าการที่จะซื้อเครื่อง playstation ห้า ทางระบบออนไลน์ จะมีตัวแทนเจ้าไหน ที่จะมีขายเครื่อง playstation ห้า แบบเดียวๆ โดยที่ไม่ต้องพ่วงนั่นพ่วงนี่ ที่จะเริ่มมีมากขึ้น ไม่ได้มีแต่ของทาง Sony Store เพียงเจ้าเดียว ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ หรือว่ามันจะมีอะไรที่ผิดปกติกับจำนวนสต็อกเครื่อง playstation ห้า ในประเทศไทยเราอีกไหม หลังสงกรานต์นี้ ก็ติดตามช่อง aconztv กันได้นะครับ ผมเองก็ยังคงเกาะติดตามการจำหน่ายตัวเครื่อง playstation ห้า ในประเทศไทยอยู่ และนี่ก็เป็นข้อมูลอัปเดตข่าวสาร ในเช้าวันจันทร์ที่หลายๆคนอาจจะเป็นวันหยุดแล้วก็ว่าได้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ